เล่นต่อตัว เรื่องและภาพ วิภาวี ฉกาจทรงศักดิ์ สี่เหลี่ยมเล็กชวนสี่เหลี่ยมใหญ่ไปที่ลานกว้าง ไปเล่นด้วยกันนะ พวกสี่เหลี่ยมชอบเล่นต่อตัว ต่อให้สูงขึ้นไป ต่อให้ยาวๆ ต่อหลายๆชั้น ต่อเป็นขั้นบันได ต่อเป็นลวดลาย ต่อเป็นอะไรก็ได้ตามใจเรา ลองทายดูซิว่า พวกเราต่อเป็นรูปอะไร สี่เหลี่ยมใหญ่เดินวนรอบรูปที่สี่เหลี่ยมเล็กช่วยกันต่อ มองมุมซ้าย มองมุมขวา ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นรูปอะไร หมาก็ไม่ใช่ กระต่ายก็ไม่เชิง ตลกจัง สี่เหลี่ยมเล็กหัวเราะ สี่เหลี่ยมใหญ่ก็หัวเราะ เจ้าตัวนี้ชอบปีนต้นไม้ เธอทายได้ไหม ง่ายมาก เจี๊ยก เจี๊ยก สี่เหลี่ยมเล็กต่อได้เหมือนมาก สี่เหลี่ยมใหญ่ก็เลยทายได้ง่ายๆ สี่เหลี่ยมเล็กกับสี่เหลี่ยมใหญ่เล่นต่อตัวแล้วผลัดกันทาย ตัวอะไรนะที่ไม่นอนตอนกลางคืน สี่เหลี่ยมเล็กถาม นึกออกแล้ว สี่เหลี่ยมเล็กและสี่เหลี่ยมใหญ่เริ่มต่อตัวพร้อมๆกัน ใส่ปลอกคอด้วยสิ ตาโตพอหรือยัง เจ้าตัวนี้ช่วยเฝ้าบ้านตอนกลางคืน ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ออกหากินตอนกลางคืน คราวนี้ต่อเป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วบ้าง สี่เหลี่ยมใหญ่บอก สี่เหลี่ยมเล็กคิดออกทันที และช่วยกันต่อเสร็จอย่างรวดเร็ว สี่เหลี่ยมใหญ่ก็ต่อเสร็จแล้ว อ้าว สัตว์ที่วิ่งเร็วนะ ไม่ใช่วิ่งช้า ก็พวกเราเข้าเส้นชัยก่อนนี่ นั่นมันในนิทาน สี่เหลี่ยมเล็กโวยวาย คราวนี้ลองต่อเป็นตัวอะไรใหญ่ๆบ้างสิ สี่เหลี่ยมเล็กเสนอ อ๋อ คิดได้แล้ว สี่เหลี่ยมเล็กและสี่เหลี่ยมใหญ่พูดขึ้นพร้อมๆกัน ตัวใหญ่เป็นแม่ ตัวเล็กก็เป็นลูก สี่เหลี่ยมเล็กพยายามจะต่อให้ได้ตัวใหญ่จริงๆบ้าง สี่เหลี่ยมใหญ่ก็คอยเอาใจช่วย พวกเรามีกันน้อยไป จะทำอย่างไรดี สี่เหลี่ยมเล็กและสี่เหลี่ยมใหญ่ปรึกษากัน คิด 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 ช่วยกันคิด ใช้วิธีนี้ดีไหม สี่เหลี่ยมใหญ่เสนอ อืม ฟังดูดีนี่ ลองทำดูเลยนะ ชัยโย สำเร็จแล้ว สี่เหลี่ยมเล็กตื่นเต้นดีใจ ช่วยกันต่อแบบนี้สนุกดี สวยด้วย สี่เหลี่ยมใหญ่ก็ชอบใจเหมือนกัน ได้เวลากลับแล้ว สี่เหลี่ยมเล็กหายไปไหน สี่เหลี่ยมใหญ่มองหา ระวัง เจ้าตัวนี้น่ากลัวนะ สี่เหลี่ยมเล็กร้องเตือน โอ้โห ปากกว้างจัง ฟันก็แหลมเชียว เดี๋ยวพวกเราจะต่อให้น่ากลัวกว่านี้อีก แฮ่ ตกใจไหม อืม แต่ก็สนุกดี กลับกันเถอะ แล้วมาเล่นด้วยกันอีกนะ